แน่เรามากินข้าวร้านคุณติ๋มนะแถวบางแพครับ บีมสั่งบะหมี่ต้มยำ
เหมือนกัน
พี่นาวาก็เหมือนกัน แม่บีเมนูอะไรครับ
พริกแกงหมู
อ่า ของป๊าบะหมี่แห้งกับ กะเพราหมูสับเราสั่งลูกชิ้นมาด้วยโอ้ ร้านนี้ได้เร็วมากนะขอบอก คนกินเต็มเลยอะสั่งไปแป๊บเดียวเมนูมาแล้วอ่า เดี๋ยวกินของคาวเสร็จเราจะไปต่อของหวานขนมถ้วยเจ๊แปะ
จิ้มน้ำต้มยำแล้วดูด
ฮะอุ้ย กินอย่างนี้เลยเหรอ ไม่เปรี้ยวเหรอ
นิดนึง
เหรอ อร่อยฮะ ร้านเขาจะอยู่ติดถนนเลยหาไม่ยากก่อนถึงโค้งเฟื่องหัวโค้ง อิ่มแล้วกลับบ้านได้ มาแล้วครับ ขนมถ้วยเจ๊แปะ นี่ เขาทำกันตรงนี้เลยนุ่นอบกันร้อนๆอ๋อ เดี๋ยวเรานั่งกินที่นี่เลยครับอืม ถ้วยละห้าบาท นี่ข้างในมีโต๊ะให้นั่งด้วย
เด็กอยากกินมา
โอ้ นี่นี่ เขาวางสต็อกไว้ตรงนี้ เอากินเลยครับกินเลยครับ อ๋อ
มันจะอุ่น
โอ้โห เป็นไงครับเป็นไงครับรสชาติ
นะตัดทิ้งหน่อย
อร่อยไหมนาวาอ้าวนาวาบอกอร่อย อ่ะให้แม่ชิมด้วย วิกินหมดเราสั่งมาเนี่ย
แล้วเนี่ยสั่งมาสิบถ้วยก่อน
เยอะเกิน
วันนั้นลูกกินกี่คู่
กินที่โรงงานเลยอ่ะเป็นไงอ่ะแจ๋วเวลา
วันนั้นมีกิน
ใช่แต่ละที่ไม่เหมือนกันสูตรแต่ละสูตรไม่เหมือนกัน
ที่เราไปกินเป็นสีเขียว
ใช่อันนั้นหวานน้อยแต่อันนี้ไม่รู้เป็นไง
วันนั้นเหมือนกัน
หวานน้อยเหมือนกันนะอ่ะ อ๋อแม่บอกว่าลดความอ้วนแม่บอกพอแล้ว
ไม่กินสองถ้วย
ไส้ข้างในเขาจะสีน้ำตาลนะอ่า อ่ะ อืม
เขียวอยู่
หุย นาวาสามถ้วยแล้ววะโอ้
ก็ตอนเลือกไปกินก๋วยเตี๋ยวกินอุ้ย
เลี้ยงไม่ไหวแล้วกินเยอะแท้ บู อร่อยจัดพี่นาวาสี่ถ้วยหมดไปแล้วอันรวดเร็วโอ้ คุณชอบกินเนาะขนมถ้วยอ่ะตอนแรกนึกว่าพอแล้วนี่ รับเพิ่มอีกโอ้สุดยอดเลยบริเวณร้านครับก็เป็นแบบนี้นะ มีโต๊ะให้นั่งกินสองสองสามโต๊ะ ตรงนี้ก็นั่งได้นี่ กินก็สั่งเขาก็ เราเราก็มารอรับตรงนี้เขาก็หนมถ้วยมาให้เรา ก่อนกลับบ้านครับแวะซื้อลำไย สวนผลไม้บางแพ เขาปลูกเองเลยครับลำไยเจ้านี้ นี่